โอเค วันนี้ครับผมเรามาอยู่กันในหัวข้อ เจ็ด อันดับภาษาที่ควรเรียนครับผมของภาษาโปรแกรมนะ
โอ้โหคุณคิดเองมะเนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ได้คิดเอง อันนี้เอามาจากเว็บไซต์ computer dot org นะ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งใน IEEE นั่นเองครับ ที่ไว้กำหนดมาตรฐานพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี่แหละ
อืม
นะครับ เรียกได้ว่ามาตรฐานของทั้งโลกอะ follow ตามเขาหมดเลย เชื่อถือได้แน่นอนครับ
ครับ
ไปดูตัวแรกกันดีกว่าครับ โดยอันดับที่ เจ็ด นะผมของเราในวันนี้เนี่ยคือภาษา Swift นั่นเองครับ โดยภาษา Swift นี้ผมก็พัฒนาโดย Apple เนาะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะทำแอปบน
ครับ
iOS แอปบนส่วนของ
อืม Mac โอ เอส
macOS เนี่ยเราก็สามารถใช้ภาษานี้ในการจัดการได้เลยนั่นเองครับถ้าอยากจะรู้ว่าภาษานี้มันเจ๋งยังไงดียังไง
ครับ
มีคอร์สฟรีเข้าไปดูได้นะครับด้านล่างเลย ต่อมาผมอยู่ในอันดับ หก ของเราครับ ภาษานี้ชื่อว่าภาษา
ครับ
Go ครับผม
หรือ Golang นั่นเองครับ
ใช่ครับ โดยภาษานี้นะมันมีข้อดีตรงที่ว่าเขารองรับการเขียนรูปแบบ Functional Programming ก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเขียนแบบ
อืม
Object Oriented ก็ได้เหมือนครับ
ซึ่งถือว่าเป็นภาษาที่ร้อนแรงในยุคปัจจุบันคนเนี่ยนิยมมากเลย ถ้าเกิดเป็นพวกสตาร์ทอัพเป็นพวก
ใช่ครับ
tech มาใหม่ๆนะฮะ
ใช่ครับ หลาย ๆ เทรนด์เนี่ยก็จะเริ่มมาทาง Golang แล้วบางคนบอกเฮ้ย performance มันดีนะ อะไรมันดีนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็จะต้องดูนะว่า โอเค ภาษามันดี แต่ว่าเราก็จะต้องทำ structure code ต่าง ๆ ของเราเนี่ยให้มันตอบโจทย์กับภาษานั้น
อืม
ๆ ด้วยเช่นกันครับ
แล้ว
โดยมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของเราในวันนี้กันดีกว่าครับอันดับที่
ครับ
ห้า เนี่ยชื่อว่า TypeScript นั่นเองเนาะ หลาย ๆ คนที่เคยทำเว็บไซต์นะผมแล้วเคยแบบโอ้โหวุ่นวุ่นวายกับ
อืม
JavaScript อะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน type นู่นนี่นั่นโอ้โหเละเทะไปหมด
หรือแบบเท่ากับเท่ากับไม่เท่ากับ
หรือปัญหาเยอะแยะไปหมดนะฮะที่เราเจอใน JavaScript TypeScript เนี่ยเขาก็ทำการลดปัญหาเหล่านั้นเนี่ยออกไปเลยครับแบบว่าเฮ้ยเจอปัญหานี้เจอปัญหานั้นก็ลบออกเนาะซึ่งแน่นอนว่าวิธีการครับผมในการเรียนรู้เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่า
ครับ
JavaScript ตัวเดิมเนาะใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครทำเว็บไซต์ช่วงนี้ก็ย้ายกันมา TypeScript เกือบทั้งหมดแล้วนะ
นี่ก็เป็นภาษาร้อนแรงในการทำเว็บอีกอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะ
แน่นอนครับผมพอพูดถึง TypeScript ไปแล้วไม่พูดตัวนี้ไม่ได้ครับ JavaScript ของเรานั่นเองนะครับผม
จำเป็นมากๆในการเขียนในยุคปัจจุบันครับ
ใช่ครับ มันอยู่ในอันดับ สาม ของเราในตอนนี้เนาะ ซึ่งเออสี่
สี่
สี่ เออ สี่ เออ สี่ ครับ <laughs> ซึ่งภาษานี้นะผมแต่ก่อนมันจะใช้แค่ในส่วนของ Front End เนาะ ก็คือทำเป็นซากุระโรยลงมาวิทยุออนไลน์อะไรต่างๆเออ
ครับ ผมเมื่อก่อนสมัยแบบไฮไฟนี่นิยมมาก
ไม่เขียนกันไม่เป็นหรอกก็ก๊อปมาวางกัน
เออ
นะฮะ ลักษณะก็จะประมาณนั้นครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทำทั้งส่วนของ Front End แล้วก็ Back End ได้แล้วนะครับ มันมีตัวที่ได้รับความนิยมเหมือนกันในอันดับ สี่ ในที่นี้เขาก็จะเลือกใช้เป็น Node.js นั่นเองเนาะ
ครับ ก็คือใช้เป็น back end นั่นเอง
ใช่ครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะทำแบบอุปกรณ์ ไอ โอ ที แล้วแบบมีการส่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรเงี้ย พวก Node.js ก็จัดการให้เราได้เหมือนกันไม่ต้องเป็นเว็บแอปหรือว่าเป็นแอปในมือถือก็ได้นะ
ครับ อืม
ต่อมาผมอันดับที่ สาม อันนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้ฉลองวันเกิด ยี่สิบสี่ ปีของเขาไปเองครับ
โอ้โห แก่ขนาดนั้นเลย
แก่ขนาดนั้นเลยครับ
หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดไม่ทันเลยด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ครับ โดยอันดับ สาม ในที่นี้ของเราก็คือ Java นั่นเองครับอ่า
ครับ
Java ในที่นี้จริงๆเขามีมุกกันนะว่าเคลมว่าแบบเออมันมีคอมพิวเตอร์ สามพัน กว่าล้านเครื่องบนโลกที่ใช้ Java
แปดสิบ ปีผ่านมาก็ยัง
ก็ยัง สามพัน ล้านเครื่องอยู่
ไม่อัปเดตสักที ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
อ่าเป็น สามพันหนึ่งร้อย เครื่อง
ไม่ใช่ ไม่ขึ้นเลย
อ๋อให้ขึ้นเลย โดยแน่นอนครับผมว่าภาษา Java เนี่ยข้อดีมันก็คือใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ฝั่ง Client เนาะรวมถึงอุปกรณ์แบบบนอ่า
<laughs> ครับ
mobile device ก็ได้นะผม Android app ก็ทำได้อยู่แล้วก็ยังทำได้
ใช่เมื่อก่อนก็ใช้เป็นภาษา Java แล้วปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
หลายๆคนก็คงบอกว่าเฮ้ยมัน ยี่สิบสี่ ปีผ่านมาแล้วมันเก่าแล้วหรือเปล่าจริงๆมันก็มีระบบที่แบบเคยพัฒนาไว้เมื่อนานมาแล้วครับแล้วก็ต้องการแบบ
ครับ
plug in อะไรส่วนอะไรที่มันต้องพัฒนากันต่อใช่ก็ต้องใช้ Java อยู่
เพิ่มเติมอ่า ว่าง่ายก็คือเขายังย้ายออกมาเป็นภาษาใหม่ไม่ได้นั่นแหละ
ใช่แต่ว่าหลายๆส่วนข้อดีของ Java ก็มีอย่างเช่นในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับการทำงานข้ามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย
ครับ
Java ก็ทำได้ดีมากเลยครับตอนนี้ผมมาอยู่อันดับที่สองครับของ IEEE ที่เขาแนะนำนั่นก็คือภาษาที่ชื่อว่า Kotlin นั่นเองครับโดยภาษาตัวนี้เนี่ยเป็นภาษาที่ออกมานะเพื่อบอกว่าเฮ้ยใครที่เขียน Java อยู่อ่ะมันมีภาษาที่มันสนุกได้มากกว่านี้นะการเขียนมันง่ายกว่านี้นะการจัดการปัญหาที่แบบวุ่นวายแต่ก่อนเนี่ยมันสามารถลบไปได้ด้วยภาษานี้ได้เลยนะนั่นเองนะครับ
อืม ครับ ก็คือเป็นภาษาที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก Kotlin ด้วยนั่นเอง
เออพัฒนามาต่อยอดไปจาก Kotlin เกือบแล้ว
อ่ะ Java Java Java
โดยเจ้าตัวภาษานี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยนอกจากที่รองรับแบบว่าการทำงานสมัยใหม่แล้วนะผมลบข้อด้อยต่างๆของ
อือฮึ
Java ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นภาษาที่ถูกประกาศจาก Google นะฮะว่านี่คือภาษาแรกแบบ
ครับ
first language เลยที่เขาจะ support ในการเขียนโปรแกรมต่างๆครับฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็มักจะมาเสิร์ฟของตัวฝั่ง Kotlin ก่อนนั่นเองนะครับ
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นหนึ่งภาษาที่น่าสนใจเนาะโอเคมาอยู่ในอันดับหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ
เป็นใครไปไม่ได้เลยฮะ
นอกจาก Python ของเรานั่นเองครับอ่าโดยภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาอันดับหนึ่งนะที่ทาง IEEE เขาแนะนำเนาะเพราะเขาบอกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยครับกายไม่ว่าจะเป็นทำเว็บไซต์นะครับผมมันก็จะมีเครื่องมือแบบ
ครับ
Django อย่างเงี้ยมีรองรับพวกเว็บ
อือฮึ
framework ต่างๆนะฮะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะทำด้าน Data Science เนี่ยก็มี SciPy มีตัวส่วนของ TensorFlow นะผมที่รองรับการคำนวณประมวลผล
อืม
Data ที่มา
เยอะๆหนักๆได้
ประมวลผลของเราเออใช่นะฮะหรือรวมถึงนะผมการทำโปรแกรมรูปแบบ จี ยู ไอ บนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันเนาะ
อืม
ทำ Machine Learning ทำ Network Server ต่างๆนะครับทำในส่วนของอุปกรณ์ ไอ โอ ที พวกแบบหุ่นยนต์ก็ทำได้เช่นกัน
เขียน mobile ยังได้เลย
อืมเรียกได้ว่ามันเป็นภาษาที่ครบเครื่องอะนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียแตกต่างกันแล้วกันอันเนี้ยมันเขียนง่ายมากเลยนะฮะแต่ว่าเอาไปทำงานที่แบบเฉพาะทางแบบเขียนแอปอย่างเงี้ยพวก
ครับ อืม
Kotlin อาจจะเหมาะกว่า
ก็อาจจะไม่เหมาะ อืมใช่ครับ
ใช่แต่ว่าถามว่าเหมาะสมในการเรียนรู้ไหมมันเรียนรู้ง่ายนะครับในตอนนี้โอเคครับผมจบกันไปกับ เจ็ด อันดับเนาะของทาง IEEE ที่เป็นเว็บไซต์ computer dot org นะครับอยากอ่านเต็มๆก็อ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีภาษาไหนแนะนำหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงลองเขียนภาษาไหนอยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย